เรื่อง หญิงชราผู้ลึกลับ กลางหมู่บ้านเล็กๆ ห่างไกลจากตัวเมือง มีบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ตรงมุมสุดของถนนลูกรัง บ้านหลังนี้เก่าคร่ำคร่า เป็นบ้านไม้หลังเล็กๆ ที่อาศัยอยู่ได้เพียงคนเดียว ด้านในของบ้านมีหญิงชราผู้ลึกลับอาศัยอยู่เพียงลำพัง ผู้คนในหมู่บ้านต่างรู้จักเธอในนามป้าจัน แต่ไม่มีใครรู้จักตัวตนที่แท้จริงของเธอ ป้าจันไม่เคยออกจากบ้านในเวลากลางวัน นอกจากแสงจันทร์ที่เธอชื่นชอบแล้ว ดูเหมือนว่าเธอจะเกรงกลัวอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น บางครั้งผู้คนในหมู่บ้านอาจจะเห็นเงาของเธอแวบผ่านหน้าต่างในยามค่ำคืน หรือบางครั้งเธอจะออกมานั่งบนชิงช้าหน้าบ้านในคืนที่มีแสงจันทร์ส่องสว่าง ในหมู่บ้านมีข่าวลือเกี่ยวกับป้าจันที่ถูกเล่าขานกันมาหลายรุ่น บางคนบอกว่าเธอเป็นแม่มด บางคนบอกว่าเธอมีของลี้ลับเก็บซ่อนอยู่ในบ้าน แต่ไม่มีใครเคยกล้าพอที่จะเข้าไปในบ้านของเธอเพื่อค้นหาความจริง ในความเป็นจริง ป้าจันเป็นหญิงที่มีบาดแผลในใจตั้งแต่วัยเยาว์ ตอนเธอเด็ก เธอมักจะถูกพ่อกับแม่ทำร้ายร่างกายและจิตใจ พ่อและแม่ของเธอมีความโกรธเคืองสะสมมาจากความผิดหวังในชีวิต และพวกเขาก็ระบายความเกลียดชังนั้นใส่ลงไปในตัวเธอ ทุกครั้งที่เธอพยายามหาที่หลบซ่อน เธอมักจะถูกพ่อกับแม่ลากออกมาและทำร้ายอย่างทารุณ จนกระทั่งวันหนึ่ง พ่อและแม่ของเธอเสียชีวิตไปอย่างกะทันหัน ทำให้เธอได้รับอิสรภาพที่แฝงไปด้วยความหวาดกลัว การสูญเสียพ่อกับแม่ไม่ได้ทำให้ป้าจันรู้สึกโล่งอก ตรงกันข้าม เธอกลับยิ่งกลัวสิ่งที่อาจเกิดขึ้น หากเธอออกไปสู่โลกภายนอก ด้วยปมในใจที่ยังคงฝังแน่น ป้าจันจึงเลือกที่จะปิดกั้นตัวเองจากทุกสิ่ง เก็บตัวอยู่ในบ้านเก่าที่เธอรู้สึกปลอดภัย หลายปีผ่านไป ป้าจันค่อยๆเปลี่ยนแปลงจากหญิงสาวผู้หวาดกลัว กลายเป็นหญิงชราที่แปลกประหลาด เธอเรียนรู้ที่จะพึ่งพาตนเองในทุกเรื่อง แม้แต่เมื่อตอนที่เธอนั้นล้มป่วย เธอก็เลือกที่จะรักษาตนเองด้วยสมุนไพรที่เธอปลูกในสวนหลังบ้าน การที่เธอไม่ต้องพึ่งพาใครทำให้เธอมีชีวิตรอดมาได้ แต่ก็ทำให้เธอยิ่งห่างไกลจากความสัมพันธ์กับคนอื่น ในยามค่ำคืน เมื่อหมู่บ้านเงียบสงัด ป้าจันจะเดินออกมานั่งชิลบนชิงช้าหน้าบ้าน มองดวงจันทร์ที่ลอยเด่นอยู่บนท้องฟ้า แสงจันทร์ที่ส่องลงมาทำให้เธอรู้สึกสบายใจเหมือนเป็นเพื่อนที่เธอไว้ใจได้ บางครั้งเธอจะพูดคุยกับดวงจันทร์ เล่าเรื่องราวในอดีต ราวกับว่าดวงจันทร์นั้นสามารถเข้าใจความเจ็บปวดและความโดดเดี่ยวที่เธอแบกรับมาตลอดชีวิต ถึงแม้ป้าจันจะเก็บตัวไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร แต่เธอไม่เคยมีเจตนาร้ายต่อผู้ใด เธอเพียงแค่ต้องการหลีกหนีจากความทรงจำที่เจ็บปวด และความกลัวที่ไม่เคยจางหาย หญิงชราในบ้านเก่าที่คนอื่นมองว่าเป็นผู้ลี้ลับและแปลกประหลาด แท้จริงแล้วนั้นเป็นเพียงคนหนึ่งที่แสวงหาความสงบสุขในชีวิตที่เต็มไปด้วยความทุกข์ยาก เมื่อเวลาผ่านไป ดวงจันทร์ลาลับขอบฟ้า ป้าจันก็กลับเข้าไปในบ้านของเธอ พร้อมกับความหวังเล็กๆที่ว่าสักวันหนึ่ง เธอจะสามารถปลดปล่อยตัวเองจากความกลัวและความเศร้าในใจ แล้วอาจจะได้พบกับความสงบสุขที่แท้จริง แม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆก็ตาม